วันนี้เวลา13นาฬิกา53นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสิิ์นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน34คนเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทถวายสัตยปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566แล้วนั้นบัตรนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วอาศัยอํานาจตามความในมาตรา150 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกรดกะหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีจำนวน34คนขอดีชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเก้าปกกระหมอ่อมข้าพระพุทธเจ้านายเศรษฐาธวีสินนายกรัฐมนตรีขอพระราชทานพระบรมราชวโรวกาสน,นำรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอ,องธุลีพระบาท ถวาสัตยปฏิญาณในโอกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระม่แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยกล้าวด้วยกระม่ขอเดชะข้าพุทธเจ้า้าพุทธเจในส,สิ่งขาจะมีสิงนีขอถวายสัตยปฏิญาณว่าขอ พระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์พระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามทั้งจัดรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ข้าพเจ้ามีความยินด,ดีที่ได้พบกับคณะรัฐมนตรีซึ่งได้มาสวายสัตว์ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รู้จักกันเพราะ หลายคนก็เคยรู้จักกันแล้วหลายคนก็ยังไม่เคยรู้จักแต่ได้รู้จักกันและแสดงความยินดีที่มีศัทธาเข้ามาบริหารประเทศก็ขอถือโอกาสให้พรให้มีกำลังใจกำลังกายและปัญญาที่จะ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสุขและเพื่อประโยชน์เป็นส่วนรวมต่อประเทศชาติและประชาชนพระเจ้ามีความมั่นใจว่าท่านมีความตั้งใจดีทุกคนมีศรัทธาทุกคนก็ขอให้พรให้ท่านมีกำลังใจต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่